ເອົາເຮັດໄດ້ ເອົາ
ใจ
ອວຍພອນພ້ອມລະ
ตัวลำรวย ดีมีแหง
แจกอั่งเปาให้ สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้พบกับบ่าวใจ Channel เนาะ กับมื้อนี้นะพี่น้อง มีพี่น้องแม่ฮักเนาะ ได้ฝากเงินมาให้แจกอั่งเปาให้น้องๆ ทีมงานเฮาหลายๆ ผู้หลายคน ที่เคยไปนำกันว่าซั่นซะ ที่เคยผ่านอุปสรรคนำกัน เส้นทางลำบาก ปัญหามันพี่น้อง ในช่วงนี้นะมันเป็นเทศกาลตรุษจีนพี่น้อง แล้วบัดนี้เฮาหาซองแดงบ่ได้ หาเลาะทั่วหาซื้อไสก็บ่เห็นพี่น้อง ได้ซองขาวพี่น้อง ได้แต่ซองขาว แต่ว่าเฮาก็สิ จักสิเอิ้นว่าซองอั่งเปาหรือบ่แบบนี้ ซองมันเป็นซองสีขาวพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิเอาเงินให้ แต่ว่าเฮาสิเอาไปให้ทุกคนพี่น้อง ทุกคนที่เพื่อนร่วมงานเฮาซะ เงินก็จำนวนเท่าใด เดี๋ยวสิมาเว้าตอนท้ายคลิปพี่น้อง นี่ๆ ประมาณนี้ แต่ว่าเอาแบบลุ้นนะว่าเซอร์ไพรส์ว่าผู้ใดสิได้น้อยได้หลาย <laughs> เดี๋ยวมาแล้วเขาสิมาลมกันว่าผู้นั้นได้เท่าใด ผู้นี้ได้เท่าใด นี่ อันนี้ก็เหลือเนาะ โอ้ เหลือนี่ ซองนี้ก็สิให้ไปเกินได้นี่ ให้เกินนี่ นี่ อีก ซองนี้ สิให้ตัวนี้ คิดซะว่า โอเคพี่น้อง อันนี้เหลือนี่ เหลือนี่เก็บไว้คือเก่าพี่น้อง เก็บไว้เป็นค่าน้ำมันรถ เดี๋ยวจั่งใดก็ไปรอลุ้นนำกันพี่น้องว่า พ้อผู้ใดแน่ พ้อผู้ใดก็ถือว่าได้ ผู้ใดบ่อยู่เฮือนก็ถือว่าบ่ได้พี่น้อง โอเค ไปกันเลยพี่น้อง ไปแจกอั่งเปา อั่งเปาขาว <laughs> นี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนบิลลี่แล้วเป็นที่เรียบร้อย บัดนี้เฮาก็จะเอาซองเนาะ สิเอิ้นซองอั่งเปาก็เอิ้นบ่เต็มปากพี่น้อง เพราะมันเป็นซองสีขาวนะ แต่ว่าข้าพเจ้าเองก็เชื้อเวียดก็บ่มี เชื้อจีนก็บ่มีพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นอั่งเปาเด้อพี่น้อง เป็นอันของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ให้น้องๆ นะ เขาจะว่าแบบนี้ซะ แบบให้ทีมงาน ให้น้องๆ และอยู่พากันอยู่ทางใน และเดี๋ยวเฮาสิเอาซองไปให้เนาะ ให้แต่ละคนแต่ละคนพี่น้อง เพราะเฮาได้ไล่ให้จำนวนเป็นที่เรียบร้อย ตามมาเลยพี่น้อง เอ้ย ยอมมือแล้วจ้ะ เอาว่าซองอั่งเปานี่
โอ้ย อันนี้ต้องการอยู่พอดี
อันนี้บ่าวน้อยพี่น้อง
อะไร แล้วอั่งเปานี่ก็ได้นะนี่
เอา โอ้ เอาให้ได้ก่อนจะเอาให้ได้นะ
โอ้ ขอบใจหลายเด้อท่านเด้อ ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสิมีเด้อ คอยร่ำคอยรวยคอยโชคให้มัน
อย่าพอเปิดได้ อย่าพอเปิดได้
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อันนี้อ่ะ ซื้อในได้อั่งเปาในอั่งเปาส่งข่าวเมื่อจะซื้ออันซ่องบ่ได้พี่น้อง
โอ้
ซื้อซ่องบ่ได้
ดีกว่าบ่ได้ดีกว่าบ่ได้ขอบใจหลาย
ก็เลยได้แต่ซ่องขาวจะเป็นเอาซ่องขาวเบิ่งซ่องบ่เห็น
ตามข้างหลัง
มีการรุ่นเด้อโอ้ได้อยู่ดอกคนละบัตรสองบัตร
คือกันบ่คือกันมาเลยบ่หรือว่าตามสุขตามดวง
ฮะ
คือกันมาเลยบ่หรือว่าตามสุขตามดวง
ตามดวงได้
เอาแล้ว
บางเทื่อนี่อาจจะ20,000แล้วแต่ได้ เอาวันนี้ต่อ ไปฝนคนต่อไปเด็กบิลลี่พี่น้อง เอาให้ได้เอา
ใจ
โอ้ยพ่อนพ่อนล่ะ
ตัวละมรวย ดีมีแหง
เดี๋ยวเอาเปาให้ทีมงานพี่น้องให้น้องๆเฮา โอ้วันนี้อันนี้เป็นจะได้นี่น่ะเป็นยังนี่
หลดลมลองคองลองคอง
รถล่มโอ้ใส่เบิ่งดูเป็นแห้งบ่
ถังแตก
โดนแล้วติ
ของที่นี่แหละ
เมื่อกี้นี่เอารถกันไหนลม ซาเล้งแน่ ซาเล้งปีนพี่น้องไปเอาไว้จังจะปีน
เอาเข้า
เจ็บแห้งบ่
บ่นะชิว
ซิวๆแสดงว่าประสบการณ์มาหลายจะฟ้าเปิดได้จะฟ้าเปิดได้
ตามแต่ประมาณ ตามแต่ประมาณ
แบบว่าซากเด้มันบ่เท่ากันได้ บางซ่องนี่สองบางซ่องนี่หนึ่งได้ เอ้า ให้คอยดีไวๆให้หายไว
อยู่ดีมีแหงเด้อจะเป็นค่อยได้
ๆสาธุอ้าว ยังอีกพี่น้อง อันนี้เจ้าก็ดีไวๆอ๋อถูกเบิ่งพี่น้อง ติดมือมื้อนี้อ้ายว่าสิมาแจกอั่งเปาให้น้องๆบ่แม่นอั่งเปาจะเจอได้ยัง ของขวัญให้น้องๆซะน้ำจิตน้ำใจ ในวันตรุษจีนแต่ว่าตัวเองก็เสื้อจีนก็บ่มีเสื้อเวียดก็บ่มี <laughs> แต่ว่ามีแม่ฮักเนาะอยากให้มามอบให้ทีมงานเอ้า
เอาอยู่ดีมีแหงเด้อ
อ้าวสาธุ บัดนี้ ยังเหลืออันนี้ก็ บัดนี้ยังเหลือบ่ได้บิลลี่ใส่บิลลี่ไปใส่
ผม
ไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิ
ไก่มาทางนี้นะ
มาแล้ว ไป โอเคโอเค บิลลี่ มานี่เด้อ มานี่เด้อ นี่ได้มาเนี่ยมาเนี่ย
อั่งเปา ตัวเจ้าใส่อั่งเปานี่20 บาทนะหมอขอบใจหลายๆเด้อ20 บาท
ไปยังบ่ได้ฮู้ได้ว่าต่อใด เฮ็ดเอา
โอ้
เฮ็ดจะได้ผู้ใหญ่เอาให้ได้
ขอบใจ ขอบใจหลายๆเด้อเจ้าของขอบใจหลายพี่น้องนกบ่าวใจพี่น้องขอบใจหลาย
โอ้สาธุ
ใจหลายพี่น้อง
เป็นครั้งแรก
เปิดเลยบ่
อย่าว่าได้อย่าว่าได้
ยัน FC เห็นนะ
ยัน FC เห็นได้
เป็นรางวัลเนาะ รางวัลมื้อนี้เฮาได้
เบิ่ง
มาเว้ย
จะเก็บสากเด้ออันนี้ของตากล้องเด้ออันนี้เด้อมาเปิดพร้อมกันดูผู้ใดได้เท่าไหร่
เปิดพร้อมกัน
อันนี้ให้ตากล้องนะอันนี้ให้ตากล้อง
ขอบใจขอบใจ
ตากล้องอันนี้ เท่าไหร่ว่าของตัวเอง โอ้ใบเดียวก็คัก
สอง
สองได้
สอง
เออเอาตัวนี้แล้วเอาสองใบนี่แหละ
น้อย
มาแน่
บ่หน่อยอะไรมา
มาเปิดมาเปิดเด้อไผจะได้เท่าไหร่
ชอเตี๋ยวมา
ไผจะได้นะมาแน่มาแน่
มาคนเท่มา
มาแน่มาหมดทุกคนผู้ใดจะได้เท่าไหร่
มาไปอะไรเท่าไร
ไปได้เท่าไหร่
ได้บัตร
ก่อนได้บัตรป่ะ
บัตรหนึ่งครับ
เอาก่อนบ่ไผเปิดก่อน
เอาจะเปิดก่อน
ตึง30,000 100 บาท100 บาทที่เรามาหน่อยเด้
โอ้บ่ใจมาแจกอั่งเปาวันนี้เขาก็ได้ 30,000มาแจกอั่งเปาให้เนาะ
25,000ใช้อันใช้ผลเลย
เอา40,000
10,000ใช้ผลได้หลายก็หมดเลยคนนั้นเด้อ
ใช้
120 เหรียญ
เขาเปิดดู
30,000
30เที่ยวเลย
เด้อ
เที่ยว
เอาได้2,000 กีบ
ใบเดียวกับคักคุณนี่
ใบเดียว
กับคัก
30
โอ้
30แสดงว่าผู้ได้ลุกกับหมู่ดวงได้เกี่ยวกับดวงนะตัวนี้ได้
เกี่ยวกับดวง
ดวงไหน
ดวงบ่
เออดวงแสดงว่าผู้นี้ได้อยู่
พี่น้อยกว่าหมู่
เบิ่งตากล้องไว้น่ะทีนี้ตากล้องไว้น่ะเดี๋ยวดึงออกมาตากล้อง
สาว
20,000 กีบเห็นบ่เห็น ได้บ่เสมอกันพี่น้องแต่ว่ามันเป็นขึ้นกับดวงฮู้เป็นหยังคือว่าได้บ่เสมอ เงินมันน่ะใบน้อยใบใหญ่ <laughs> ยัดใส่ทำกันเลยพี่น้องเอาขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อว่าแม่ท่าน
หลายๆพี่น้องขอบใจหลาย
ที่ส่งมาให้น้ำใจจากอันเฮาให้ทีมงานเฮาก็จะว่าทีมงานเพราะว่าเฮาไปนำกันตลอดเฮาสู่ชนอุปสรรคนำกันบ่ว่าทางสิยากฝนสิตกน้ำสิท่วมน้ำท่วมเฮาก็ไปบ่เออไปเนาะ
น้ำท่วมก็ไป
ไป
น้ำท่วม
ไปทุกหม่องทุกบอนพี่น้อง หากขอบใจหลายขอบคุณหลายๆเมื่อสุขุสุคนถ้าถือใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดปุ่มติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆอันนี้ก็ถือว่าบ่แม่นอั่งเปานะพี่น้องเนาะถือว่าให้ของขวัญ น้องๆเนาะเล็กๆน้อยๆขอบคุณหลายๆเด้อ